สวัสดียามเช้านะครับที่หน้าวัดมหาธาตุซึ่งเป็นจุดที่หลวงตาบุญชื่นได้พักจำวัดที่นี่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทีมของเราทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอโศกหรือว่าทีมผลิตดี ก็ได้ใช้พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นที่พักพิงในการหลับนอนเมื่อคืนนี้ จุดนี้เป็นจุดที่ทำครัวนะครับไว้แวนจอดอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นสปป.ลาวนะครับซึ่งตอนเช้าวันนี้นี่เองนะครับก็มีเมฆฝนลมเย็นพัดมาแต่ว่า แตกต่างจากเมื่อคืนโดยสิ้นเชิงเพราะเมื่อคืนนี้ร้อนมากอากาศอบอ้าวนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมุ่งหน้าไปที่วัด พระธาตุมหาชัยนะครับ ซึ่งพระธาตุมหาชัยอยู่ในเขตนาแก่นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะฮะตอนนี้ทุกคนก็เก็บข้าวของหมดแล้วเก็บไว้ปกติเพราะว่าฝน ทำท่าจะลงเม็ดแล้วนะครับ เมื่อคืนเราก็ได้ ปลานะครับจากแม่น้ำโขงซึ่งเราไม่ได้หาเองนะขอบคุณครับขอบคุณครับน้องนะฮะเป็นน้องของทางอโศกนะฮะ ชงชาสมุนไพรมาให้นะครับ เป็นชา ชากัญชานะฮะชากัญชานะฮะ ครับ ก็เตรียมตัว ที่จะเริ่มเดินทางกันต่อแล้วนะครับหลวงตาท่านรับบิณฑบาตแล้วก็ฉันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับตอนนี้ก็ ให้พรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ชาวบ้านที่มาใส่บาตรนะครับก็เตรียมมารอส่งหลวงตาเพื่อที่จะเริ่มเดินธุดงค์ต่อนะครับ ทีมงานก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ อือหือชาที่ได้มานะฮะ ผมว่ากลิ่นรสชาติมันแบบรสเข้าไปนะ คล้ายๆหมอเฮียหมอเฮียเอ่อใบปอที่กินกับข้าวต้มฮะ ใบปอที่กินกับข้าวต้มรสชาติจะคล้ายๆเลย นะฮะก็จะมีความหอมคล้ายๆกลิ่นใบปอเนาะ อืมมันเป็นมันเป็นใบของ เอ่อกัญชงหรืออะไรประมาณเนี้ยนะฮะที่ ที่ ไม่แห้งไม่แห้งมากนักนะฮะ มันยังมีความเขียวอยู่นะฮะแต่ว่าน่าจะผ่านการอบนะฮะ อ่า แต่ว่าสรรพคุณจะเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวรอดูนะเพราะว่าผมเพิ่งกินเข้ามา โอเคตอนนี้ก็เริ่มจะจัดการจราจรกันแล้วนะครับ สำหรับเช้านี้ผมถ่ายเป็นคลิปนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะ นมัสการหลวงตาตอนที่ท่าน ออกเดินธุดงค์จากวัดมหาธาตุนะครับวัดมหาธาตุ นะครับมุ่งหน้าไปยัง พระธาตุมหาชัยนะฮะ ซึ่งวัดมหาธาตุก็เป็น พระธาตุองค์ที่แปดที่ เข้ามานมัสการ กราบองค์พระธาตุนะครับจาก การปรารณาของหลวงตานะครับที่ จะเดินเท้าเปล่านะฮะ พระธาตุจำนวนเก้าพระธาตุนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะมีเกินกว่าเก้าพระธาตุเพราะว่า หลังจากพระธาตุมหาชัยไปแล้วเนี่ยเข้าเขต ในพื้นที่ที่ใกล้กับวัดป่าของหลวงตาเนี่ยก็จะมีพระธาตุอีกสององค์ประดิษฐานอยู่ในพื้นที่นะต้องแวะไป นมัสการกราบหรืออย่างไรนี่เดี๋ยวต้องติดตามกันนะฮะ นี่คือบรรยากาศแม่น้ำโขงที่อยู่ด้านหลังนะฮะก่อนที่จะ เดินทางออกจากพื้นที่นี้นะครับจุดนี้แล้วน่าจะเป็นจุดที่เรา เห็นน้ำโขง อย่างเต็มๆเนี่ย เป็นพระธาตุจุดสุดท้ายละนะฮะ อากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับ วันนี้ทีมกู้ภัยของอโศกนะฮะก็ มารับ ช่วงกลับคืน อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะฮะเพราะเมื่อวานนี้ให้ทางเราดูแลนะฮะแสบตะไกจะเป็นคน คอนโทรล การ เคลื่อน ที่ของรถ ขนน้ำ นะฮะแล้วก็ การจราจรเมื่อวานก็โอเคเขาอย่างชั่วนะฮะไม่ไม่มีความหนาแน่นแล้วก็ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการจราจรเท่าไหร่นักนะฮะ ทุกคันก็กลับรถรอนะฮะกลับรถรอ เมื่อคืนผม ไปอาบน้ำแม่น้ำโขงเนาะ เพราะว่าที่วัดมหาธาตุเนี่ย พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะเมื่อคืนเรา ไม่ได้เข้าไปนอนในรถนะฮะแล้วก็เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เข้าไปนอนในวัดนะครับ แล้วก็ หลวงตาใช้พื้นที่ ในการที่จะทำวัดเย็น ตรงบริเวณลานที่เห็นตรงนี้แหละตรงที่ผ้าขาวตรงที่แสบสกายกับกลุ่มมูลนิธิยืนกันอยู่นี่แหละฮะด้านเข้าไปด้านในซุ้มประตูนะ พื้นที่ตรงลานด้านหน้านี่แหละเป็นพื้นที่ทำวัดนะ ก็เลยก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าไปลำบาก ทางพวกผมก็ใช้วิธี อาบน้ำแม่น้ำโขงกันเมื่อคืนนี้นะฮะผมลงไปเนี่ยฮะเมื่อคืนลงไปตรงนี้เลยนะครับลงไปที่ด้านล่างนะฮะแล้วก็ ลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำโขงเลยเมื่อคืนนี้กระแสน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะฮะแต่ว่าน้ำเย็นดีมากนะฮะอากาศข้างบนร้อนแต่น้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยเย็นสบายนะครับ พื้นมันจะเป็นพื้นทรายจาก ริมตลิ่งนะ เทลาดลงไปนะฮะเทลาดลงไปลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆนะฮะระดับก็จะลึกลงไปเรื่อยๆเป็นพื้นทรายลานที่เห็นอยู่นี้นะฮะก็จะเป็นลานที่ ประชาชนใช้ในการออกกำลังกายนะครับมาวิ่งออกกำลังกายกันในลานแห่งนี้นะครับ นะครับแล้วก็พอไปจนเกือบสุดเนี่ยฮะเส้นนี้นะฮะก็จะเจอลานพญานาคนะฮะ เจอลานพญานาคที่ เราได้ พาไปถ่ายหลายครั้งละนะฮะหลายครั้งละ นะครับ โอเคครับตอนนี้หลวงตาก็น่าจะเริ่ม ใกล้จะเดินออกจากวัดแล้วนะครับ นะฮะ เตรียมรับกันนะฮะครูป๊อก มีน้ำร้อนเหลือไหม
น้ำร้อนมีค่ะ เติมเหรอ
เติมเอาไว้หน้ารถไหมเดี๋ยวไปกินต่อ เติมจะเติม ดูดิฮะ อืม วันนี้อากาศเย็นเช้านี่นะสปป.ลาวฝนตกแล้วแต่ว่าฝั่งเรายังไม่ตกนะครับ ผมจะถ่ายคลิปแค่หลวงตาออกเดินหน้าวัดนะฮะแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการขึ้นไลฟ์สดของผลิตดี พระอาทิตย์เริ่มเริ่มพระอาทิตย์เริ่มมามองให้ไม่ให้ให้เห็นแล้วฮะ เริ่มพ้นเมฆแล้วเนี่ยครับ นี่ครับ โอ้สวยสวยใช้ได้อยู่นะครับ สวยใช้ได้เลย สวยใช้ได้เลยนะฮะ แสงทอแสงสีทองนะฮะ ผ่าน แม่น้ำโขงลงมานะครับ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ถ้าเขาไม่ซื้อเขาก็ต้องไปขายคนอื่นอยู่แล้วครับ ไม่ไม่ไม่แต่มันมันน่ะตายหมดหมดแล้ว ไม่ดิ้นนะปรากฏผมเลือกมาปรากฏตายตายหมดหมดแล้วนะ อ่า อ่าแต่ปลาอื่นอ่ะผมผมไม่เอา
ปลาเป็นไม่เอาฮะ เอาแต่ปลาตาย
ครับผมครับผมมันมันมันตายหมดหมดแล้วใช่ครับใช่ครับครับผมครับ ครับผม
โอเคครับ ก็มีความกังวลเล็กน้อยของ เอฟ ซี ที่ติดต่อมาทางพี่ป๊อกนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราได้ซื้อ ปลากดจากแม่น้ำโขงนะครับ มาทำอาหารนะฮะ ก็อยากจะเรียนให้ เอฟ ซี เกิดความสบายใจกันนะครับว่า ปลาที่เราซื้อเป็นปลาที่ไม่มีชีวิตแล้วนะฮะพ่อค้าเอาขึ้นมา ส่วนปลาที่ยังมีชีวิตอยู่เราไม่แตะต้องเขานะครับ เราไม่แตะต้องเขานะครับ เป็นปลาที่ไม่มีชีวิตแล้วนะครับ เราซื้อมาเพื่อจะมาทำอาหารเลี้ยงชีวิตอีกหลายชีวิตให้ คงดำเนินต่อไปบน บนโลกใบนี้นะฮะ ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ยืนยันสบายใจได้ครับว่าเราใช้ปลาที่ตายไปแล้วในการมาปรุงอาหารนะครับ ตอนนี้ ทุกคนก็รอนะฮะรอหลวงตาท่านนะครับ หลังจากที่ฉันเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ให้ศีลให้พรสัพพีเรียบร้อยนะครับ ก็ ไป ทำธุระส่วนตัวนะครับ ทำธุระส่วนตัวนิดหน่อยนะฮะใช้เวลาไม่นานจากนั้นหลวงตาท่านก็จะจาริกธุดงค์ ต่อไปยังพระธาตุมหาชัยนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เก้านะฮะจุดที่เก้าของพระธาตุมหาชัยนะครับ ตอนนี้หลวงตาน่าจะ เข้าไปกราบ ลาทางท่านเจ้าอาวาสนะฮะพระผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ กราบลา พระธาตุ นะฮะองค์พระธาตุนะฮะแล้วก็คงจะเริ่มเดิน จาริกธุดงค์แล้วนะครับ ตอนนี้ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับก็เตรียมที่จะ รายงาน แล้วก็ ถ่ายทอด การจาริกธุดงค์นะครับ อย่างนี้ฮะขวามือนี่คือเจนี่นะฮะเนี่ยฮะนี่คือเจนี่นะครับเจนี่ตามดำซิ่งนะฮะ แล้วก็ ทีมผลิตดีก็ แสบสาไก่ ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้อยู่จุดไหนนะครับตอนนี้พี่ป๊อกก็ใช้กล้องวิดีโอ ในการจะบันทึกภาพที่จะทำสารคดีนะครับ หลวงตาบุญชื่นฮะ ครับสวัสดีครับ หลวงตาท่านเดินแล้วนะครับ ทันทีที่หลวงตาผ่านซุ้มประตูผม ก็จะขอ ยุติคลิปนะฮะแล้วไปติดตามต่อที่เพจผลิตดีกัน นะฮะ ของผมคงขึ้นที่หลังแหละนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัพก็คงใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปมาดูคลิปมาชมคลิปนะครับมากดไลค์กดแชร์ มาติดตามสิ่งที่น่าสนใจให้กับลุงขาวนะครับ โอเคหลวงตาท่านออกมาแล้วนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ตอนนี้หลวงตาท่านก็พ้นซุ้มประตูวัดแล้วนะครับ ท่านก็ไม่ได้ มองข้ามโยมที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ พอหมดแถวฝั่งนี้ปุ๊บท่านก็เดินย้อนกลับไป เริ่มต้นจุดหนึ่งที่อยู่ด้านใน ฝั่งฟุตบาทนะฮะ หลวงตาท่านพ้นซุ้มประตูวัดไปแล้ว ลุงขาวต้องขอขอบคุณนะครับ อนุโมทนาสาธุ บุญร่วมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงพบกับความสุขความเจริญนะฮะ กุศลใดที่ ผลิตดีและข้าพเจ้าลุงขาว ได้สร้างขึ้นไว้ทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบันนะครับ ขอกุศลนั้นจงนำพาส่งให้ เอฟ ซี ของลุงขาวทุกๆท่าน จงมีความสุขความเจริญมีแต่ความสุขกายสุขใจนะครับ พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งปวงนะครับ สวัสดีครับ